สวัสดีครับจากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ เอ่อเมื่อวานนี้นะครับก็ได้มีลูกค้านะครับได้โทรมาสั่งซื้อนะครับ เอ่อ เครื่องคูโบต้า แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พัดนะครับเป็นรุ่นมือหมุนนะครับ แล้วก็หางเอ่อสยามคูโบต้านะครับ เอ็น ซี พัด เอ็กซ์ นะครับผม ลูกค้าโทรมาสั่งซื้อเมื่อวานนะครับ เอ่อจัดส่งลูกค้าอำเภอนิคมคำสร้อยนะครับผมจังหวัดมุกดาหารนะครับ นี่ครับ ลูกค้าก็สั่งซื้อ เครื่องคูโบต้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัด นะครับ แซด ที นะครับ รับประกันสามปีนะครับ ตัวหางนี่ก็หาง เอ็น ซี ก็รับประกันสามปีนะครับ เอ็น ซี พัดนะครับรุ่นนี้ แล้วก็มี ล้อยางนะครับล้อยางหน้าแท้นะครับของดันลอปนะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับผม เจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกนะครับ กระทะเหล็ก กระทะชุบโครเมียมของตาปืนใหญ่นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีคาดให้ด้วยนะครับคาด แล้วก็ลูกค้าก็สั่งไอ้ชุดขุบขุบตีดินนะครับ นี่ครับชุดขุบตีดิน นี่ครับชุดขุบตีดินนะครับผม ตัวนี้ก็หน้ากว้างหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรห้าสิบ แบบลูกปืนนะครับชุดขุบเนี่ยครับ ด้านข้างเป็นแบบลูกปืนนะครับ แล้วก็ลูกค้าก็ได้สั่งเครื่องหยอดข้าวไปด้วยนะครับหยอดข้าว นี่ครับหยอดข้าวนาแห้งใส่รถไถนาเดินตามนะครับสี่แถวจานคู่นะครับสี่แถวจานคู่ รุ่นนี้ก็หน้ากว้างหนึ่งเมตรนะครับหน้ากว้างหนึ่งเมตรนี่ครับ ระหว่างขาก็จะห่างอยู่ที่สามสิบ สามสิบเซนนะครับ ขาก็สามารถเลื่อนปรับได้นะครับ ตัวถังข้าวนี้ก็เป็นถังใหม่ล่าสุดนะครับถังใหญ่กว่าเดิมนะครับใส่ได้ประมาณเกือบเกือบเกือบสิบห้ากิโลนะครับต่อถังนะครับ สิบกิโลขึ้นนะครับ นี่ครับ ถังข้าวใหญ่ครับ ข้าวก็จะลงไปหลุมนะครับรุ่นนี้หลุมละประมาณ ห้าถึงหก เมตรต่อหลุมนะครับ เราจะห่างประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงเครื่องกันนะครับพอดีไม่ได้ลองอยู่ข้างล่างนะครับพอดีไอ ช่างเราได้เอา หางนี้ขึ้นรถหกล้อแล้วครับ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ติดไหม เบาเลย อ่ะ โอเคครับ ติดแล้วครับ นี่ครับ แซด ที หนึ่งร้อยห้าสิบห้าพัดนะครับเครื่องยนต์ สิบห้าจุดห้า แรงครับ เสียงนิ่มนะครับใส่กับหางสยามคูโบต้า เอ็น ซี ครับ ครบชุดนะครับ เสียงนิ่มนะครับ อีกรอบเลย เสียงเครื่องนิ่มนะครับ นี่ครับ รุ่นนี้เป็นก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ถังน้ำมันก็เป็นรุ่นเป็นเหล็กแล้วนะครับถังน้ำมันเป็นเหล็กแล้วแล้วก็ฝาปิดน้ำมันเนี่ยแต่ก่อนก็เป็น พลาสติกครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นสแตนเลสแบบดีนะครับ ระบบตาไฟหน้าก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับตาไฟหน้านี่ครับ แอล อี ดี ครับ ตะแกรงข้างก็หนาแน่นกว่าเดิมนะครับรุ่นนี้ หางก็เป็นสี่เกียร์นะครับ สี่เกียร์ สามเกียร์เดินหน้านะครับ หนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับเอารถหกล้อใหญ่ไปส่งเลยครับวันนี้ นี่ครับ สามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังครับ นี่ครับ ชุดนี้ก็ประมาณแสนกว่านะครับ รวมทั้งหมดนี่นะครับ มีตัวเครื่องนะครับร้อยห้าสิบห้า แซ ที ร้อยห้าสิบห้าหางตาช้าง เอ็น ซี พัทนะครับ ยางล้อหน้าแท้หนึ่งคู่นะครับ ดันหลบ พร้อมคาดนะครับแล้วก็มี ชุดขูบตีดินนะครับ หน้ากว้างเมตร ห้าสิบ นะครับแล้วก็มีเครื่องหยอดข้าวครับผมหน้าแห้ง นะครับ จัดส่งลูกค้านะครับอ่า อำเภอนิคมคำสร้อยครับผม เอ่อจังหวัดมุกดาหารนะครับ เตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจครับก็ สามารถติดต่อทางร้านได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์เอ่อศูนย์หกสอง เจ็ดห้าสี่ ห้าหกหกห้า ศูนย์แปดหนึ่ง หนึ่งสองศูนย์ หกเก้าห้าห้า ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับทางร้านจะทำคลิปดีๆนะครับมานำเสนอลูกค้าให้อยู่เรื่อยๆครับผม วันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ